ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับแม่หนู shiro นั่นเอง อยู่กับเกมจีบหนุ่มวายจำเอาไว้ ไม้เป็นของฉันคนเดียวนั่นเองนะคะ ก็ขอโทษที่หายไปตั้งนานนะ พอดีแบบว่าคอมแบบว่าโหลดการ์ตูนแบบพวกอนิเมะอะไรพวกมากเกินไปอ่ะ แล้วแบบมันติดไวรัสมาด้วย ก็เลยทำให้ ต้องเอาไปล้างเครื่องอ่ะ โอ้ยเซ็งเลย แล้วคือต้องมานั่งเล่นใหม่หมดเลยนั่นเอง แต่ก็มาเล่นเพราะว่ามีคนบอกเป็นกำลังใจให้แล้วก็สู้ๆอ่ะ เขิน <laughs> ไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า บทที่10เปลี่ยนไปบทของไม้ เอาล่ะ เก็บหนังสือดีกว่า นี่ก็ได้เวลาทำงานแล้ว พี่สาวของไม้จะไปทำงานแล้วเหรอ ถ้าเสียงเปลี่ยนไปก็อย่าว่าเลยนะ พอดีแบบเจ็บคอไม่สบายอะไรพวกนี้ บ่อยมาก <coughs> ฝากเฝ้าบ้านหน่อยนะ ได้สิจ๊ะ รีบๆทำงานไวๆล่ะ จากนั้นผมก็เดินไปที่ร้านเฟดดี้ เอ้ย เฟดแบร์พิซซ่า <laughs> ไม่ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนี่ จากนั้นผมก็เดินเข้าไปร้าน ไม่ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ เออ อะไรกัน ทำไม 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 ดูน่ากลัวอย่างนี้ล่ะ อันนี้คือเสริมต่อเองนะ พอดีมันน่ากลัวจริงๆ เวลาเรายังตกใจเลย เอ้ย เดี๋ยว มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ต้องเซฟไว้ก่อน จากนั้นผมก็เดินเข้าไปที่ห้องออฟฟิศและคิดไปด้วยว่าทำไมถึงเหมือนร้านผีสิงขนาดนี้ พวกเฟรดดี้หายไปไหนนะ ไม่ โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดไอ้ภาพนี้ ของภาคไหนนะ ใน Five Nights at Freddy's จำไม่ได้อะ เอ๊ะ ขนาดห้องออฟฟิศเรายังเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ พอดีมีคนทักมา ก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะผม เมื่อกี้ก็คุยกับพี่รุ่นพี่ไปเมื่อกี้ โอเคก็มาเริ่มเลยต่อ ไหมขนาดห้องออฟฟิศเรายังเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย จากนั้นผมก็ดูกล้องเพื่อเช็คว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า โอ้โหแบบ ร้านนี้น่ากลัวจริงๆเลยแน่ๆถ้าให้ ดูในมุมมองของยามไม้น่าจะน่ากลัวจริงๆแถวๆตู้เกมไม่มีแฮะ ทำไมมันเก่าขนาดนี้แล้วเนี่ย ใครกำลังเดินมา เฮ้ย มีเสียงเท้าเดินด้วยแฮะ ไม่ใช่มันโผล่ขึ้นมาแล้วตกใจตายเลย เอาฟะโดนหลอกให้มันรู้กันไปเลย เฮ้ย ไม่ ทำไมยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย วงเล็บดูนึกว่าตายไปแล้วนี่เนี่ย <laughs> คิดเองนะเนี่ย เฟส เอ้ย ไม่ใช่สิ ฟ็อกซี่ ฉันนี่ นี่ฉันเองเป็นไง ชุดใหม่ของฉันเท่ใช่ไหมล่ะ เท่มาก ว่าแต่ทำไมที่เราเปลี่ยนไปยังไงชอบคนล่ะ อ๋อ เจ้าของร้านอยากให้เป็นร้านพิซซ่า เปลี่ยนเป็นร้านผีสิงน่ะ นายลองดูกล้องดูสิ แม่ล่ะว่าแต่พวกคนอื่นๆล่ะ กำลังหลอกพวกเด็กๆอยู่นะ งั้นเดี๋ยวฉันไปละนะ จากนั้นฟ็อกซี่ก็เดินออกจากห้องออฟฟิศไปโธ่อะไรกันที่แท้ก็แค่สร้างไว้หลอกคนเหรอเนี่ย แต่ก็น่ากลัวจากของเก่าจริงๆนั่นแหละ อ้าว part 11เลยโอเคก็ stop ก่อนแล้วกัน
อืม
ก็ มาต่อเลยดีกว่า ตอนที่11ราชาของร้านเฟสแบร์พิซซ่า ทำไมเวลาพวกนั้นไม่อยู่น่ากลัวขึ้นปะ เดี๋ยวต้อง save ไว้ก่อนถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเหมือนข่าวแบบ ข่าวของ part ไหนนะที่ขึ้นบันไดสวรรค์มันกงมันแก้วผิดตลอดเลย <laughs> กว่าจะหาได้ต้องแบบนั่งจิ้มทีละตัวดูว่าตรงไหนผิดต้องเว้นตรงไหน อย่างยาก ยิ่งคิดก็ยิ่งบ้าเอาละทำงานทำงานจากนั้นผมก็ทำงานต่อโดยที่ผมยังคิดฝันบ้าๆนั่นอยู่เลยคิดฝันบ้าๆอะไรล่ะคุณไม้ บทของเฟรดดี้ โอ้เด็กเด็กมาแล้ว นั่นนั่นนั่นมันน่ากลัวไปนะ เอาหน้าบ้านจริงๆเอง เฮ้ ว้ายแม่คิดอะไร เติมแต่งขึ้นมาให้ทุกความตลกนะครับผม ถ้ามีคำหยาบนี้ก็อย่าว่ากันเลย อาจจะเด็กสองคนนั้นช่างตอนหน้าตลกซะจริง แง่ น่ากลัวจังเลย นี่นี่นี่ร้านพิซซ่าไหม เอา แม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยกล้วยทอดด้วยไม่ใช่ดิช่วยน้องกล้วยให้ไม่ใช่ดิ ช่วยอะไรแล้วนะ
บ้าแล้ว
วิ่งหนีตลอดไปเลยค่ะ คุณคะ น่ากลัวจังเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะที่รักผมจะอยู่ข้างคุณเอง
โอ้โหอย่างไม่เดี๋ยวสักพักก็กรี๊ดแตกครับ
ที่รัก โอ้ยสวีทกันจังถ้าคุณไม้กับเรามาบ้างจินตนาการ ช่วงจินตนาการของบอนนี่ บอนนี่ฉันกลัวจังเลย ไม่ต้องกลัวนะคุณไม้ฉันจะปกป้องนายอบเอวหมวกไม้ บอนนี่แค่คิดก็ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทำงานทำงานเดินไปข้างหลัง ทำไมรู้สึกเหมือนมีใครตามหลังมานะหันหลัง เฮ้ เฮ้ยอะไรวะ มาหวานกันต่อหน้านะพวกนาย เดี๋ยว save ก่อน เดี๋ยวเป็นอีก <laughs> เรามีอะไรไม่ชอบมาพากลผ่านไปน่ะหลายนาทีเฮ้อนี่ที่สุดร้านก็ปิด ไม่ปากเหมือนกันแฮะต้องคอยตะโกนร้องให้พวกมนุษย์ตกใจเอาล่ะไม้ไปหรือยังนะ เอาล่ะ โย่ไม้ โย่ เราไปทำอะไรกัน ไม่อยากจะอ่านคำนี้เลย โอ้ คือพูดอ่านในนั้นเขาไม่อยากอ่าน เอ๊ะ2 ต่อ 2เหรอ ตามมาสิ คิดแล้วก็แบบ เดี๋ยวขอสต็อปแป๊บนึงนะไม่ไหว จากนั้นผมก็เดินนำหน้าไม้ไป2 ต่อ 2แล้วนะ เดี๋ยวที่ถึงแล้ว เอ๊ะที่นี่ที่ไหนอ่ะไม่จำเป็นต้องรู้หรอก <laughs> ว้าว จากนั้นผมก็โอบกอดไม้แล้วจ้องหน้ามาของไม้ ไม้มองหน้าฉันสิ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมเหรอ ฉันน่ะมีอะไรจะบอกนะ อะไรเหรอ ถ้าฉันบอกว่าบอกนายต้องทำตามนะ ว่ามาสิ นั้น <gasps> ปากประกบปากกับฉันสิ เขาพูดคำนี้แล้วกันนะ ฮะ เอาสิ ไม่ จากนั้นฉันก็โดนไม้ผลัก เอ้ยไม่ใช่สิจากนั้นฉันก็โดนไม้ผลักออกไปเฮ้ยังไม่รู้จริงๆสินะ นายยังไม่รู้สินะว่า ไม่ใช่แล้วโอ๊ย ก็ผีอะ ขอโทษนะลิ้นพันกันอะนายยังไม่รู้สินะว่าไม้ ว่าใครน่ะเป็นราชาของที่นี่ ใครล่ะทำไมบรรยากาศน่ากลัวลงเรื่อยๆฉันไงเพราะฉะนั้นคำสั่งของฉัน โอ๊ยไม่นะค่ะน้อยพูดผิดอีกแล้ว ฉันไงเพราะฉะนั้นคำสั่งของราชาถือเป็นเด็ดขาดจูบฉันซะ จากนั้นผมก็จับแขนไม้แล้วลากมาทางหน้าของฉันอีกนิดเดียว โอ้โห จบค่ะจบตอนที่11นั่นเองนะครับผมโอ้ ก็ถ้าตอนที่12มันจะยาวเกินไปนั่นเองนะก็ ถ้างั้นก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยล่ะถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับผม เนาะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ แบบว่า ถ้าครบ50 Subscribe แล้วเดี๋ยว จะทำอะไรพิเศษให้ดูก็แล้วกัน โอ้ยแม่พูดไม่ถูก ก็ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะ เราเจอกันใหม่ ในตอนที่ 11 นั่นเองนะก็ผม ถ้าในตอนที่เราเขียนจะเป็น 11 แต่ในตอนบทนี้จะเป็น 12 นั่นเองนะ โอเค ไปดู ไปละ